สุ่มแอ็คราชาหล่อไก่ อี พี ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสามสวย สวย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับอุ้ยไม่โหดจังอะ
ใครพูดวะ
เนี่ย ไม่นายโหด
คนนี้ครับ คนนี้ครับคนที่ถือคนที่ถือ เอ็ม โฟร์ ถาวรเจ็ดวันนี้ครับ
อ๋อไม่หรอกครับ ทำไมนายโหดจังอะ
เฮีย นายแม่งโคตรดำเลยว่ะตัวนายอ่ะ
ใช่แล้วเราเราเราเพิ่งมาจากเราเพิ่งมาจากเผาถ่าน
อ๋อ
ค่ะ
เราเพิ่งมาจาก แบบว่าแป้งแป้งเพิ่งมาจากแป้ง
โอเคเรามีอะไรจะถามพวกนายนิดหน่อย
ได้ครับครับ
เอาว่า
มามา
มีใครรู้จักเราบ้าง
เรานายนายเป็นยูทูบเบอร์ที่คนติดตามหนึ่งหมื่นกว่า
อะไรนะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ครับ
รู้ดิก็นายบังเอียดไงบังเอียดไง
เออผมรู้จักนายนะ
บังเอียดแถวอ่อนนุชใช่ป่ะโถจำไม่ได้รู้จักอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ที่ ที่ละ
บังเอียดโถ
ใช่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 บังเอียดที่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  จุ้ยไม่ใช่
โถฟังผมมาแล้วโอ้โห คุณคุ้นหน้าบางจังเดี๋ยวช่วงนี้บางดำขึ้นนะ
ใช่ใช่
ได้ปีหน้ามีของขวัญให้ผมเปล่า
ยังมีบางแพ้แดดปะเนี่ย
<laughs> พี่ไม่ค่อยได้ทาครีมช่วงนี้
โอ้โห
โอเคโอเคเป็นการเป็นงานแล้วเดี๋ยวพี่บังขอแนะนำตัวแป๊บหนึ่งนะ
เอาว่าไปบัง จะแนะนำตัวทำไมอ่ะ
ให้ให้พี่บังแนะนำให้พี่
ไม่เรา
ให้พี่บังแนะนำตัวสักสามวินาทีได้ไหม
เอาโอเคบังโอเคไม่ขัดละกันเอาเอาเอาสักหน่อย
โอเคเผื่อเผื่อน้องจะรู้จักบังไง
อ๋อรู้อยู่แล้วของราคาเจริญ
ฉันน่ะฉันไม่ใช่ราชาหล่อเท่หรอกแต่ฉันน่ะฉันคนนี้คือ คือ ราชาหล่อไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกุ๊ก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 จุกครู
ไอ้เหี้ยกูหมดศรัทธาในตัวมึงเลยว่ะบังไอ้สัส
ไม่น้องตกลงว่าน้องไม่รู้จักบังจริงๆใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
โอเคเดี๋ยวพี่จะ
ก็บังเอียดอ่อนนุชไง
เออเดี๋ยวพี่ให้ไปดูใน TikTok แป๊บหนึ่งน้องพี่ให้ไปดูแป๊บเดียว
จัดไปครับพี่
โอเคแล้วน้องจะรู้ว่าบังเป็นใครนะครับ
บางสุรินทร์หรือเปล่า
ลองดูลองดูใน TikTok ตอนนี้เลยมันจะมี อี พี แรกอยู่ที่แบบรู้เรื่องเลยรู้เรื่อง
บังเอียดผมไม่มี TikTok อ่ะเอ้ยมีอยู่มีอยู่
สวยน้อง น้องไปพิมพ์ใน YouTube ก็ได้ถ้าไม่มีใน TikTok น้องพิมพ์ว่าราชาหล่อไก่ใน TikTok ใน YouTube ก็ได้
พี่ใน YouTube ว่าอะไรพี่
พิมพ์ว่าบังเอียดก็เจอพิมพ์ว่าราชาหล่อไก่ก็เจอพิมพ์ว่าอะไรก็เจอ เพราะว่าคนที่ยืนดำๆถือปืนสีเขียวคนนี้ก็มีแต่บังเอียดคนเดียว เจอยังใน TikTok เจอยังครับ
เฮ้ยเล่นฟีไฟเล่นฟีไฟนี่ไงชื่อบังเอียด
บังหลับยังเนี่ย
เจอยังครับเจอยังครับ
ตามอย่างเยอะเลยพี่
เอาน้องอีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ
มันหลุดพี่จะเข้ากำลังเข้าเพลง
โอเคครับโอเคครับอ๋อน้องก็อยู่ด้วยกันสามคนใช่ไหม
สองคนพี่สองคนไอ้นี้แฟนพี่เขา
แฟนพ่อมึงดิ
อ๋อ เอ้ย
อ้าว ใจเย็นบัง
เดี๋ยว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 พอน้องพอน้องรู้แล้วว่าบังเป็นใครเดี๋ยวพอน้องดูแล้วเดี๋ยวบังจะอ่าปักธงโชว์รักทีหนึ่งเดี๋ยว
เฮ้ยบัง
บางจะทำคลิปเหรอ
จัดดิไหนอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องถ้าน้องจะ
ว่าอะไรนะ
ถ้าน้องถ้าน้องจะจะบันทึกวิดีโอแล้วเอาไปลง TikTok แล้วก็ แล้วก็แท็กบังมาบังจะเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดใจให้นะครับ แต่ว่าบังปักให้บังปักให้ทีเดียวนะบังปักให้ครั้งเดียวนะบังไม่ปักหลายครั้งนะครับ
อะไรนะบังเมื่อกี้เสียงมันขาดขาดอ่ะ
บังปัก อ๋อบังบอกว่าบังจะปักธงให้แค่ครั้งเดียวนะครับใครจะถ่ายก็ถ่ายนะครับ
ผมถ่าย
ใครจะแคปหน้าจอจะทำอะไรก็ได้หมดนะครับบังจะปักธงให้ครั้งครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวบังจะให้เอ็กให้เอ็กท่าพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับสี่คนนะครับ
โอเคครับถ่ายไงพี่
บัง บังขอให้ทุกคน แอคท่าที่แพงที่สุดที่ตัวเองมีนะครับ
โอเคครับโอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวบังนับหนึ่งถึงสามก็กดพร้อมกันเลยนะครับ
ถือว่าเป็นท่าพิเศษที่ผมมอบให้บังแล้วกัน
ของบังเอียดนี่คือแบบ
แต่บัง ท่าแพงที่สุดละ
ของบังเอียดนี่คือของบังเอียดนี่คืออะไรนะครับ
เนี่ย
บังไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ของบังของบังคือท่าปักธงครับ
อุ้ยบังมีด้วยเหรอ
ใช่ของบังท่าปักธงแต่ว่าของบังปักธงคู่นะไม่ใช่ปักธงข้างเดียวนะ
นี่
G
บางบาง
G G M G
ตอนตอนบางได้
G M ให้บังพิเศษไงเพราะว่าบังเป็นราชาหล่อไก่ไง
อ๋อ บางมีอะไร
โอเค เดี๋ยวบังจะนับหนึ่งสองสามแล้วก็กดพร้อมกันเลยนะครับ
เดี๋ยว
โอเคนะครับ หนึ่ง สอง
อ่า
สาม
โอ้โหบังขึ้นกระจอกเลย
โอ้ โหถือธงบัง
กระจอกเลยผมก็มี บังก็สวนเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วบางบางบอกเลยว่าคุณคุณสมบัติของท่านี้อ่ะมีเพชรก็ซื้อไม่ได้นะครับ
นายมีบังมีเพชรเท่าไหร่
ตอนนี้บางมีเพชรอยู่สามแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
ส่งไปเป็นชื่อไหมผมหนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียวครับ
โอเคครับ ถ้าถ้าซื้อผม
น้องคนไหนครับจะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับผมไก่
ไก่อ๋อ เอ็ม อาร์ ไก่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเคบางส่งของขวัญให้แล้วนะครับกดรับยังครับ
บังยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
น้องกดรับยังเมื่อกี้
นายบังส่งคำขอมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ส่งของขวัญไปแล้ว
เดี๋ยวผมลองออกเข้าเกมใหม่ก่อน
น้องน้องกดรับไปแล้วอืม โอเคบอกให้น้องเขาน้องกดรับไปแล้วนะเมื่อกี้นะ